วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonstopgame กับผมเอิร์ธนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ เป็นวันที่จะมีการรีกิจกรรมทุกๆอาทิตย์นะครับ ก็เราก็มาดูกันว่าอาทิตย์นี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลย กิจกรรมแรก อันนี้เป็น Summon Summer Adventure นะครับ ก็เป็นกิจกรรมต่อจากอาทิตย์ที่แล้วเนาะ ทีนี้อาทิตย์เนี้ยหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเริ่มได้แต้มมากพอที่จะเริ่มแลกตัวละครพวกนี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้แลกตัวละครพวกเนี้ยหลังจากแลกแล้วเนี่ยเราก็จะเหลือแต้มเท่ากัน ห้าสิบ ห้าสิบ แต้มเนาะ เพราะว่ากิจกรรมนี้เราได้สองร้อยแต้ม อ๋อ ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่เนี่ย เราก็มาดูกันว่าตัวไหนควรแลกมากกว่า หรือว่าตัวไหนควรแลกน้อยกว่านะครับ คืออย่างตัวยอนกับทริกทิกสตันเนี่ย ตัวยอนเนี่ยหายากกว่าทิกสตันนะครับ เพราะว่าทิกสตันสามารถเปิดกล่องได้ มันจะมีกล่องหรือว่าอะไรพวกนี้ที่มันเป็นตัวให้เลือกฮีโร่ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยตัวเนี้ยจะหาง่ายกว่าตัวยอนนะครับ ถ้าจะถ้าจะเลือกสองสายหรือว่าถ้าใช้คู่หูเนี้ยแนะนำว่าเลือกยอนจะดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นตัว Treasure Sack กับ Hawk One เอ่อ Treasure Sack กับ Hawk One เนี่ย ด้วยความที่ผมไม่ใช่สายไบโอมากเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำยากหน่อยว่าจะเลือกตัวไหนดี แต่ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าตัวแซกเนี่ยเป็นตัวที่ดีกว่านิดนึงนะครับ ก็คือดูแล้วมันโดดเด่นกว่าทั้งด้านของเรื่อง skill แล้วก็เรื่องของตัว เอช พี และอีกอย่างมันเป็นตัวมาใหม่ด้วย ซึ่งตัวมาใหม่เนี่ยมักจะมีแนวโน้มว่าจะดีกว่าตัวเก่าๆนะครับ ซึ่ง Hawk One เนี่ยเป็นตัวเก่าๆนั่นเอง ต่อมาเป็น Battle Angel กับ Meteor Diego นะ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่า Battle Angel เนี่ยถ้าผู้เล่นที่เริ่มใหม่เนี่ยน่าจะได้ Battle Angel ประมาณ แปด ดาวในช่วงวีคที่สอง หลังจากเปิดเซิร์ฟนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ควรแลกเลยเนี่ยก็ ก็อันนี้ก็คิดว่าแล้วแต่นะครับ ถ้าใครไม่มี Meteor Diego เนี่ยก็ควรแลกไปก่อน แล้วก็ไปเปิดใช้ตั๋ว ตั๋ว ตั๋วเปิดอันนี้นะครับ เพื่อหาอีกตัวหนึ่งเพื่อการทำให้เป็น แปด ดาวหรือว่า สาม ดาวม่วงนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้แต้ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะเหลือแต้ม ห้าสิบ แต้มเท่าๆกัน ทีนี้ก็มาดูกันว่า ห้าสิบ แต้มเนี่ย จะสามารถซื้ออะไรเพิ่มได้ดี ซื้ออะไรเพิ่มดีกว่านะครับ โดยอันนี้มันมี skin อยู่ด้วยที่ผมแนะนำก็คือถ้าใครพอมีงบอยู่บ้างเนาะ ประมาณสัก หกร้อย บาท ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เอ่อ ใช่ครับ ถ้า สามร้อย บาทเนี่ยจะเสียจะเอ้ยจะได้รับ Hunter Mark ใน หก อัน เพราะฉะนั้นต้องเติมประมาณ หกร้อย บาท เพื่อจะได้ Mark สิบสอง อันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ในการเลือกฮีโร่หนึ่งตัวไปแล้ว เราก็จะเหลือ Mark อยู่ ห้าสิบ Mark ทีนี้เราก็ต้องเติมเพิ่ม หกร้อย บาท ถ้าจะเอา skin Ocean Splash ไอ้ skin เนี่ยมันเป็นของ Dragon Slayer เนาะ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันเป็นบวก เอช พี กับ Attack อะไรนี่แหละ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะสำหรับ skin เพราะว่า skin เนี่ยมันมันไม่กลับมาขายใหม่แล้วนะครับ ก็คือถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยนะครับ ก็เก็บไว้ก็ดีนะสำหรับใครที่อนาคตมีแผนจะเล่นทีมทีมเอเลี่ยนนะครับ ก็กิจกรรมแรกก็จบลงไปแล้วนะครับ อ๋อแล้วก็ถ้าใครไม่คิดว่าจะเติมเงินซื้อตัว skin Ocean Splash เนี่ย ก็ในอุปกรณ์อื่นๆ พวกเนี้ย ถ้าให้แนะนำเนี่ย น่าจะเป็นตัว Space Key กับ Lucky Coin อันนี้มากกว่า สองอันนี้มากกว่านะครับ ที่ดูจะแบบมีมูลค่าสุดแล้วอย่างอื่นเนี่ย ซื้อมามันก็ไม่ค่อยเกิดประโยชน์กับทีมเท่าไหร่นะครับ ยกเว้น สอง ตัวนี้ กุญแจม่วงกับเหรียญ Advanced Lucky Coin เนี่ย น่าจะมีประโยชน์กว่านะครับ ต่อมากิจกรรมอันนี้ก็เป็นตั๋วเลือกฮีโร่นั่นเอง ก็ตั๋วนี้ก็คล้ายๆกับอันมันอันเดียวกันเลยแหละกับกิจกรรมสัปดาห์ที่สามตอนเซิร์ฟเปิดนะครับ ไอตัวเนี้ยมันโอกาสโอกาสเพิ่มขึ้น สองพันเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมันมันแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับ คือ คือมันก็พูดยากนะว่าใช้ทองเปิดคุ้มไหมอะไรคุ้มไหมนะครับ คือถ้าดวงดีแล้วเปิดได้ใช้ทองไม่เท่าไหร่เนี่ย มันก็คุ้มนะครับ แต่ว่าถ้าดวงไม่ค่อยดีเนี่ย ก็ไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับ มันค่อนข้างพึ่งดวงเกินไปเนาะ อันนี้ก็พูดยากมากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากพึ่งดวงก็สู้อุปกรณ์ก็จะดีนะกว่านะครับ ต่อมาไอเป็น Hero Quest Hero Quest อันนี้ก็คล้ายๆกับสัปดาห์ที่สามอีกแล้ว กิจกรรมอาทิตย์เนี้ยค่อนข้างจะซ้ำกับกิจกรรมของสัปดาห์ที่สามตอนเปิดเซิร์ฟเนาะ รวมทั้งกิจกรรมตีบอสอะไรพวกนี้ด้วย คือไม่แน่ใจว่าทาง Developer เขา run กิจกรรมยังไง มันค่อนข้างซ้ำนะ มันไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่สัปดาห์นี้ อ่า อันนี้ก็เป็น Hero Quest ก็ทำ quest สี่ดาวสำเร็จ ยี่สิบ ครั้งก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับ แล้วก็ทำ quest ห้าดาวสำเร็จ สิบสอง ครั้งก็จะได้ของรางวัลตามนี้ แล้วก็ หก ดาว แล้วก็ เจ็ด ดาว โดย เจ็ด ดาวเนี่ยก็จะได้เป็น Soaring Bull อะไรกระทิงเหินหรือเปล่านะครับ ภาษาไทยไม่แน่ใจนะ ก็ไอ้สี่ดาวกับห้าดาวเนี่ย คิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำกันได้ง่ายๆอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ารีนิดนิดหน่อยก็ไม่น่าจะหา quest สี่ดาวห้าดาวยากเท่าไหร่ เพื่อให้ทำภารกิจเสร็จเนาะ แต่ไอ้ตรงยากเนี่ยก็คือหกดาวกับเจ็ดดาวนี่แหละ คือมีเพื่อนเพื่อนที่เพื่อนในกิลด์ที่รู้จักหลายคนเนี่ยก็ request หาหกดาวหาเจ็ดดาวเนี่ยกัน แล้วก็เสียทองไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็คืออยากจะบอกว่า มันไอการ request เนี่ยมันขึ้นกับดวงเนาะแล้วก็ อัตราการได้ quest ที่เป็นระดับ หก ดาวกับ เจ็ด ดาวเนี่ยมันค่อนข้างต่ำประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งไออย่าง เจ็ด ดาวเนี่ยโอกาสได้ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเทียบเท่ากับการ เทียบเท่ากับการหมุน Lucky Roulette อันเนี้ยแล้วให้ตัวให้ได้ตัวเนี้ย เพราะว่าเอ้ยมันใกล้ใกล้ๆกันนะครับ ก็คือใกล้ๆเคียงกันเลยกับการที่หมุนรูเล็ตแล้วให้ได้ฮีโร่เนี่ย คือมันค่อนข้างยากนะครับสำหรับการรีหาเนี่ย คือ ไม่แนะนำดีกว่าถ้าจะใช้ทอง แต่ว่าถ้าใครเล่น ฮีโร่ Soaring Blue อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น quarterback นะ เคยนั่งดูดูอยู่ อืม อ๋อใช่แล้ว เป็น skin ของ quarterback ซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่เลย ถ้าใครคิดจะ request เจ็ดดาวเพื่อมาหาอันนี้เนี่ย คิดว่ามีโอกาสสูงนะที่อนาคตเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เล่นตัวนี้กัน เพราะฉะนั้น การ request เพื่อทำ quest เนี่ยแล้วได้ skin ตัว quarterback เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเลยนะครับ สำหรับ quest หกดาวเนี่ย ถ้าใครมีดอง quest ไว้แล้วก็ทำเสร็จโอเคเนี่ยก็รับ quest ก็โชคดีไปนะครับ ก็ต่อมาก็น่าจะเหลือเอ่ออีเวนต์สุดท้ายแล้ว Offworld Boss Second Attack การโจมตีครั้งที่สองของบอสนอกโลกเหรอ ก็กิจกรรมนี้แตกต่างจาก week สามเล็กน้อยนะครับ ก็คือมันจะมีของรางวัลเป็นขั้นเนาะ ก็ตามนี้นะครับ ของรางวัล แล้วทีนี้เนี่ย นอกจากของรางวัลเป็นขั้นแล้วเนี่ย ยังมีของรางวัลเป็นอันดับด้วย ซึ่งไอ้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เรามันไอ้บอสโซนเนี่ยให้ตีสามครั้ง ก่อนที่จะต้องเสียตังค์ซื้อตั๋ว ตั๋วละสองร้อย เพื่อนำมาตีบอสอีกนะครับ แล้วไอ้ทีเนี้ยไอ้ตัว ranking reward เนี่ย ผมอันนี้คือแนะนำนะก็คือ ตอนนี้มันไม่โชว์ว่ามันไม่โชว์ให้เราดูว่า ranking เนี่ยมันเป็น ranking ของเซิร์ฟเดียวกัน หรือว่า ranking ของข้ามเซิร์ฟ สมมติถ้าเป็นเซิร์ฟเดียวกันเนี่ยอันนี้ก็คุยกันง่ายแล้ว เพราะว่าของรางวัลที่โดดเด่นเนี่ยมันมีแค่ rank หนึ่งกับ rank สอง เพราะฉะนั้นก็อาจจะดูกันในแต่ละเซิร์ฟ อันนี้เป็นนะคำแนะนำเนาะ อาจจะคุยกันในแต่ละเซิร์ฟก็ได้ว่า เออเนี่ยอยากใครอยากได้ของรางวัลอันดับหนึ่งใครอยากได้ของรางวัลอันดับสองไหมอะไรประมาณนี้ครับว่าเออ ถ้ามี วานหรือว่าตัวแบบคนเติมเงินเงินหนักๆเนี่ยอยากได้อันดับหนึ่งไปแล้ว อันดับสองไปแล้ว เราก็ อาจจะไม่ต้องเปลืองเงินซื้อตั๋วเพื่อมาตีบอสเพื่อเอา damage ก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องแข่งกับคนอื่นเนาะ อันนี้ก็ของรางวัลเป็นอันดับนั่นเอง ถ้าใครอยู่เซิร์ฟเวอร์คนไทยเนี่ยก็อาจจะพอคุยกันได้ จะได้ไม่ต้องเสียทรัพยากรเยอะนะครับ ของรางวัลอันดับสาม สี่ ห้า ลงไปเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่เนาะ อย่างจิ๊กซอว์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ได้ตัวไม่ค่อยดีเยอะนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสำหรับบอส Offworld กิจกรรมนี้ ก็จบลงแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นกิจกรรม อีเวนต์ล็อกอิน ก็ล็อกอินวันแรกก็จะได้ตั๋วมาเลยนะครับ หนึ่งอัน วันที่สอง วันที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โดยรวมคิดว่า อีเวนต์ล็อกอินคราวนี้แจกของค่อนข้างดีเนาะ เพราะว่าแจกตัวกุญแจม่วงนี่เยอะเลยนะครับผม ก็กิจกรรมอาทิตย์นี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ